สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังสิงหาคมก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองนะคะ และแน่นอนนะคะมันเป็น random มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสามารถสลับข้างกันได้ด้วย ก็อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ ชาวธาตุไฟคนไหนนะคะ ที่รักกันชอบกันอยากสนับสนุนช่องนี้ให้อยู่ไปนานๆนะคะ ยังไงอมก็ฝากนะคะ โอนเงินเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะคะ จะแปะสลิปหรือไม่แปะอันนี้แล้วแต่เลยนะคะ จะเป็นเงินสนับสนุนช่องนะคะ เพื่อให้ช่องนี้เดินต่อไปได้นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะยอดยอดสะสมนะคะ จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบจุดสี่สาม บาทนะคะ เงินส่วนนี้นะคะ ในช่วงเวลานี้ออมเอาไปใช้ในการดูแลรักษาลักกี้นะคะ กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมานะคะ วันพรุ่งนี้ เก้า สิงหาคมก็จะต้องพาน้องไปตรวจเลือดอีกแล้วนะคะ ก็ลุ้นว่าน้องจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีเอาไปทำบุญบ้าง ใครที่อยากจะรู้นะคะ ว่าออมเอาเงินสนับสนุนช่องไปทำอะไรบ้างเนี่ย กดเข้าไปดูได้ที่ชุมชนนะคะ เพราะว่า ในชุมชนออมจะคอยโพสต์ไว้นะคะ แล้วก็มีประวัติของน้องลักกี้ด้วยนะคะ ว่าเออเป็นมายังไงหรออะไรเงี้ยทำไมถึงอุปการะมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆการสนับสนุนนะคะ ทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่โอนเข้ามานะคะ เอาละมาค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ไม่ชัดเจน ขอดูหน่อยค่ะว่าไม่ชัดเจนธาตุไฟ เดิมทีเป็นยังไงนะคะ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ ตอนนี้ ออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยมีความสัมพันธ์ ออมไม่แน่ใจว่าเป็นพลังงานใหม่ๆหรือเปล่านะคะเป็นเป็นคนใหม่ๆเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แล้วก็เหมือนกับ เป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแฮปปี้ นะคะ โดยที่ตัวตัวตนของชาวธาตุไฟเองออกแนวจะ ค่อนข้างที่จะยังสงวนท่าทีกับพลังงานอยู่นะ นะคะ ยังสงวนท่าทีอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่ายังคงโฟกัสเรื่องของตัวเองเรื่องงานเรื่องเงินอยู่ นะคะ แต่กับคนคนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่ามันมีความผูกพันนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเจอคนที่คลิกที่ใช่นะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ย เอ่อตัวคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันได้มีการแบบสมมตินะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันจะดีนะคะ โดยที่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะดีนั้นบางทีคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนคนนี้ด้วยเรื่องงานก็ได้นะคะ เกี่ยวข้องกับสังคม สิ่งแวดล้อมอะไรบางอย่าง ก็ได้นะคะ ดูแล้วเหมือนเหมือนได้ความสัมพันธ์ที่ถูกใจอยู่นะคะ อืม ดูจะถูกใจอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นเรื่องการเรื่องงานอะไรหรือเปล่านะคะ ที่ต้องเกี่ยวข้องกันนะ เอาเรื่องงานมาบังหน้าก็ได้นะคะ อืม ปักหลังสิงหาไม่ชัดเจนธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง ปักหลังสิงหาไม่ชัดเจนธาตุไฟ มีไพ่ชาวมังกร ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็ชาวธนู ปักหลังสิงหาเนี่ย คือออมรู้สึกได้ค่ะว่าชาวธาตุไฟ มีความเสพติด หรือติดพัน หรือตัดไม่ได้ขายไม่ขาดกับใครบางคนอยู่ นะคะ มันทำให้คุณค่อนข้างที่จะยังทุกข์ใจหรือเสียใจกับสิ่งที่คาราคาซัง นะคะ จนกระทั่งคุณน่ะจำเป็นที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปหรือว่า ไปอย่างช้าๆมากๆนะคะ กับ กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาก็ได้นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่ง คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ toxic เหมือนกันนะนะคะ มีเรื่องราวหึงหวง มีเรื่องราว รบกวนจิตใจนะคะ มีเรื่องราวที่ เอ่อ มีการควบคุมบงการ control อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ที่ทำให้คุณก็ รู้สึกเซ็งเซ็งเครียดเครียดนะคะ ทุกข์ใจกับ กับที่มันเกิดตรงนั้น ความรู้สึกเหล่านั้นอะไรเงี้ย นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าคุณน่าจะปล่อยให้สถานการณ์หรือความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเป็นไปอย่างแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ช้าๆมากๆนะ สถานการณ์ในบางเคสถึงขั้นอาจจะต้องหยุดความสัมพันธ์เพื่อที่จะเยียวยาอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะ อืม แสดงว่าอะไร แสดงว่าชาวธาตุไฟเดิมทีเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ย มีพลังงานเข้ามาแทรกได้นะ อ๋อไม่แน่ใจว่าเป็นพลังงานที่เข้ามาแทรกฝั่งไหน แล้วมันทำให้เกิดสถานการณ์ toxic ขึ้น นะคะ เป็นไปได้เหมือนกันว่า กำลังเยียวยาความรู้สึกที่ไม่ดีเหล่านั้น นะคะ แล้วก็รอดูสถานการณ์อะไรบางอย่างก็ได้ นะคะ เป็นการเยียวยาความรู้สึก หรือสิ่งที่ไม่ดีที่ toxic เหล่านั้น โดยเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์ไว้ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อืม toxic ก็เลยไปกันอย่างช้าๆ หรือหยุดความสัมพันธ์นะจ๊ะ อืม งั้นเรามาดูเลยนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ เขา จะ รู้สึกยังไงกับคุณค่ะ มีไพ่ชาวกุมชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขาจะรู้สึกคิดถึงคุณ ผูกพันกับคุณมากๆเป็นห่วงคุณ แล้วก็มีความปรารถนาดีให้คุณ เพียงแต่เขาเองก็มีอาการเซ็งๆเบื่อๆกับอะไรบางอย่างนะคะเช่น ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนรักอิสระ หรือเขามองว่าชาวธาตุไฟรักอิสระ จนกระทั่งทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูอาจจะยังไม่พร้อมนะคะที่จะเป็นความรักอะไรบางอย่างที่มันจะจับต้องได้ขนาดนั้นนะคะแต่ตัวเขาเองก็มีภาวะของความผูกพันคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงคุณค่ะความรู้สึกนะอืมหรืออาจจะอยากยังอยากเป็นเพื่อนกับคุณอยู่ก็ได้อยากให้มันเป็นมิตรภาพดีๆอยากให้เป็นอะไรที่มันน่ารักน่ารักซึ่งกันและกันนะคะเป็นไปได้ถ้าเป็นคนกละคนเก่าอ่ะเอามองว่าเขาอยากอยากกลับมาหาคุณนะคะกรณีถ้าเกิดว่าเขา set zero ตัวเองไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางที่เขาเลือกมันไม่ใช่เอามองว่าเขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณแล้วเขาจะทำยังไงคะไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาจะทำยังไงมีไพ่ชาวมีนนะคะเขาทำอะไรไม่ได้เอาไม่แน่ใจค่ะว่าเขาทำได้แค่อดทนอะไรบางอย่างเขาทำได้แค่อยู่ใน safe zone ด้วยความอดทนเพราะว่ามันยังผูกพันแล้วคิดถึงคุณมากๆแล้วเขาก็เจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้เอาไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันกักกันนะคะแล้วมันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนหรือมันมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ไม่ healthy ไม่ดีต่อใจอะแต่เขาก็เขาน่าจะเป็นฝ่ายอดทนนะอดทนอยู่กับความคิดถึงคุณด้วยความเจ็บปวดคำนี้เลยอดทนอยู่กับความคิดถึงคุณด้วยความเจ็บปวดขอรักตัวเองก่อนนะขอเยียวยาตัวเองก่อนนะนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าจะทำอะไรไหมเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรมากนักใช้ความอดทนให้สถานการณ์ความเจ็บปวดนี้ผ่านพ้นไปงั้นจะ take action อะไรบ้างไหมไม่ชัดเจนธาตุไฟนี่คือขยี้ให้นะคะเขาจะ take action อะไรบ้างไหมมันห้อยหัวตรงเตงอะ The Sun วันอาทิตย์วันอังคารนะคะเขาจะ take action ถ้าเขาทนไม่ไหวเขาจะเป็นฝ่ายมาคุยกับคุณเองค่ะอืม ความสัมพันธ์นี้มีการบล็อกปิดกั้นหรือปฏิเสธ หรือสถานการณ์ความแอนตี้ความไม่ชอบใจอะไรบางอย่างแน่นอนออมมองว่าถ้าเขาทนไม่ไหวเขาจะมาคุยกับคุณเองนะคะ อืม การ take action แต่ว่าก็ต้องรอให้มันสุดๆอะ เออ ถ้ามันสุดๆแล้วมันทนไม่ไหวละเขาก็จะมาพูดมาคุยกับคุณนะคะ ถึงประเด็นที่แบบมัน toxic มันเจ็บปวดมันยังไงตรงนั้นอะนะ อืม ขอดูหน่อยนิดนึงชาวธาตุไฟ เอ่อ ไม่ชัดเจนธาตุไฟตัวคุณเองเนี่ย มีพลังงานหลักอะไรกับคนคนนี้ค่ะ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ ชาวพิจิก พลังงานหลักของคุณที่มีต่อเขา ตัวคุณเองเนี่ย The Death คืออะไร เจ็ดดาบ เอ้ย ไม่ใช่สิ ห้าดาบ ตัวคุณเองมีพลังงานหลักอะไร ออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณจับตามองดูความสัมพันธ์นี้อยู่ สมมุตินะคะ คุณไม่ชอบและอยากเอาชนะคนเก่าของเขา อันนี้สมมุตินะ คุณไม่ชอบและคุณอยากจะเอาชนะคนเก่าของเขา หรือตัวคุณจำเป็นต้องมีอิสระ หรือไม่ผูกมัดยึดติดอะไรใดๆกับใคร เพราะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองยังหวั่นไหวและมีใจกับคนเก่า อืม พลังงานหลักของคุณอีกครั้งนะคะ คุณอาจจะจับตามองไม่ชอบอยากเอาชนะคนเก่าของเขาก็ได้ หรือตัวคุณเองนั่นแหละเป็นฝ่ายมีคนเก่านะคะ ที่อาจจะกลับไปกลับมากันอยู่อะไรเงี้ยออมว่าตัวคุณเองอยากจะวางตัวให้เป็นโสดและไม่มีพันธะมีอิสระ เพื่อที่จะแบบรอ มันไม่ใช่การรอนะ มันเป็นในเชิงคุณต้องการอยากจะเอาชนะหรือเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อ่ะเดี๋ยวต้องเปิดไพ่เพิ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอดูนิดนึงว่า อ่า ขอดูนิดนึงว่าชาวธาตุไฟจะจะจะทำยังไงกับเขาค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟนะคะ อุ๊ปส์ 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 ไม่ชัดเจนธาตุไฟตัวคุณจะทำยังไงกับเขา มีไพ่ชาววันเสาร์ มีสองแบบ ฝั่งหนึ่ง ชาวธาตุไฟมีตัวเลือกทางเลือกมี choice option นะคะ ตัวคุณเองแอบมีทางเลือกอยู่แล้ว นะคะ แล้วคุณก็ อยากที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ลงไป เป็นการเทก็ได้ หรือเป็นการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างให้มันสมหวังก็ได้ เออ เดี๋ยวต้องเปิดเพิ่ม ออมว่าต้องดูความรู้สึกคุณด้วยแน่เลย เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มก่อนชาวธาตุไฟคุณจะทำยังไงกับเขาคะไม่ชัดเจนอะ ไพ่มันขึ้นมาเหมือนมีสอง มีสองพลังงานหรือเปล่าธาตุไฟนะคะ ตัวคุณ คุณจะทำยังไงกับเขา อืม ชาวธาตุไฟคุณรอคอยให้ใครบางคน กลับมา อยู่เหมือนกันค่ะ รอคอยคำตอบ รอคอยการสื่อสาร รอคอยข้อความ ตัวคุณมีพลังงานในเชิงอยากจะควบคุมจัดการบริหารความสัมพันธ์ โดยมี มีเปอร์เซ็นต์สูงว่าเป็นคนเก่า อืม มีเปอร์เซ็นต์สูงว่าเป็นคนเก่าค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อความเคลียร์ ชาวธาตุไฟคุณจะทำยังไงกับคนเก่าคะ ขอใบเดียวนะ ชาวธาตุไฟคุณจะทำยังไงกับคนเก่า คุณอยากที่จะ เคลียร์ใจให้มันได้ความจริงจังชัดเจนอะไรบางอย่าง ว่าจะใบเดียวแล้วนะ ไม่เคลียร์ คือกับคนเก่าอ่ะมันต้องถูกต้อง มันต้องยุติธรรม มันต้อง มันต้องมั่นคงจริงจังชัดเจน อืม แล้วถ้าเกิดว่ามันเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ใจกันไม่ลงตัว คุณอาจจะอยากเป็นฝ่ายแบบ เออ พักเบรกก็ได้ คือคุณมองว่าคนเก่าเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุด นะคะ ที่คุณเองก็ยกให้เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องมั่นคงที่เอออยากดูแล อยาก ให้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า อ๋อ ที่ดีอะแต่เหมือนตัวคุณเองมีการพิจารณาเพื่อที่จะเคลียร์ใจอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ กับคนเก่านะคะ สุดท้ายก็ไม่ได้ใบเดียว <laughs> ทุกคน แล้วคุณจะทำยังไงกับคนใหม่ ธาตุไฟจะทำยังไงกับคนใหม่ ใบเดียวไหม ลองดู <laughs> จะรู้เรื่อง คนใหม่ strength um what <laughs> ใต้สำรับได้เด็กนะ ใบเดียวไม่ได้อีกแล้ว ตัวคุณจะทำยังไงกับคนใหม่ เอ่อ คือตัวคุณเองค่อนข้างจะรักษาระยะกับคนใหม่ค่ะ ยังไม่ได้ให้คนใหม่เข้ามาใกล้ชิดมากนะ เอาว่าคุณรอคนเก่าธาตุไฟนะ รอดูสถานการณ์กับคนเก่ารอเคลียร์กับคนเก่าก่อนอะไรสักอย่าง คุณก็เลยโอเคละ มี choice มี option มีทางเลือก แล้วดูเหมือนคุณจะเจอพลังงานที่แบบ ไม่ดีด้วยนะ มีคนดีๆ หรือมีคนที่แบบถูกตาต้องใจเข้ามา แต่ตัวคุณจะรักษาระยะนิดนิดนึงก่อน นะคะ อืม เพราะว่าคุณเองต้องเคลียร์ คุณเองมีพลังงานในเชิงอยากเคลียร์ค่ะ นะคะ โอเค ประมาณนี้ งั้นออมต้องถามเพิ่มแล้วล่ะค่ะว่า คนใหม่เขาจะเอายังไงกับคุณ คนใหม่จะเอายังไงกับคุณใบเดียว คนใหม่จะเอายังไงกับคุณ ก็อยากประคับประคองไว้อะ ต่อให้ไม่ไม่มีสถานะอะไรกันก็ตามอะนะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ คนใหม่ แต่เขาก็เดาทางไม่ออกเหมือนกันว่าคุณจะเอายังไง เขาก็คอยจับผิดจดจับจ้องมองดู ไปไปมามากับคุณ หรือ หรือมันความความสัมพันธ์นี้ต้องหลบซ่อนซ่อนเร้นไว้ก็ได้นะ แต่แม้ว่า มันจะต้องหลบซ่อนซ่อนเร้นแม้ว่ามันจะผูกมัดอะไรกันไม่ได้ เอาว่าเขายังอยากจะไปไปกับกับไปไปมามาอยากพัฒนาประคับประคองไว้ก่อนนะคะ นี่คือคนใหม่ คนเก่าจะเอายังไงกับคุณ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ คนเก่าเขาจะเอายังไงกับคุณ อ๋อ คน คนเก่าจะเอายังไงกับคุณ ออมมองว่าเขาก็ยังอยากประคับประคองคุณ เพราะฉะนั้นแล้วทั้งใหม่ทั้งเก่าน่าจะยังอยากมีคุณทั้งคู่เลยค่ะ แต่พลังงานของชาวธาตุไฟโดดเด่นในลักษณะจะจะเคลียร์กับคนเก่าก่อนนะคะ อืม คนเก่าเนี่ยตั้งแต่เลิกลาอะไรกันไปเนี่ย ออมมองว่าเขายังพึงพอใจที่จะยังได้พูดได้คุยได้สื่อสารกับคุณ แล้วก็มีพลังงานในเชิงอาจจะอยากเอาชนะคุณด้วยก็ได้ เป็นการอยากเอาชนะเพื่อที่จะยังได้มีคุณอยู่ก็ได้ นะคะ คนเก่านะ เขาจะทำยังไงกับคุณ คนเก่าก็อยากจะเคลียร์กับคุณเหมือนกัน เคลียร์ถึงความปมปัญหาในอดีตบางอย่าง เคลียร์ถึง สิ่งที่เป็นกำแพงหรือข้อจำกัดในความสัมพันธ์นะคะ เช่นปัญหาสิ่งแวดล้อมคนรอบข้าง ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องครอบครัว อืม แล้วก็ ดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะ คือเขายังสัมผัสได้ว่ากับคุณเนี่ยมันก็ยังมีความผูกพันสายใยที่เหนียวแน่นอยู่ แต่เขาเป็นคนอีโก้ไงนะคะ เป็นคนที่อาจจะเอ่อมีภาวะความเป็นผู้นำเอ่อมีความมีกรอบความคิด ที่แบบเป็นตัวของตัวเองสุดๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีบ้างในการที่จะเอ่อมีความไม่ลงไม่ลงรอยกันในเรื่องที่จะมาเยียวยากันเนี่ยนะ นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็รู้จักคุณดีนะคะ อืมรู้จักคุณดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ออกแนว ถ้าจะมาเยียวยากันอะมันก็จะเป็นในในเวที่แบบ เป็นในด้านที่เขาเองต้องการด้วยนะคะ อ่ะงั้นดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นยังไงเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลนี้แนวโน้มความสัมพันธ์จ้าแนวโน้มความสัมพันธ์ ชึบ เอ่อจะได้มีการพูดคุยเยียวยาถึงประเด็นที่ ระแวงกันค่ะความสัมพันธ์นี้ถ้ามันมีข้อจำกัดมีเรื่องอึดอัด มีการบล็อกปิดกั้นหรือว่ามีประเด็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นปมปัญหา ออมมองว่าจะได้มาเคลียร์ใจจะได้มาเยียวยากัน อืม นะคะ จะได้มาเคลียร์ใจจะได้มาเยียวยากัน นั่นแหละ ไม่ว่ากับใครก็ตามนะคะคนเก่าก็ได้คนใหม่ก็อาจจะได้เคลียร์ใจทั้งใหม่ทั้งเก่าก็ได้นะคะแต่ว่าโดดเด่นออมมองว่าน่าจะเป็นคนเก่านะในความรู้สึกออมนะอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ได้มาเคลียร์ใจกันได้มาเยียวยากัน นะคะแล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยสมมติยังข้องเกี่ยวเรื่องงานเรื่องเงินหรืออาจพอเยียวยาเคลียร์ใจกันแล้วอาจจะทำให้เออผูกพันแล้วก็สนิทกันมากขึ้นหรือว่า เกิดเป็นความเป็นปึกแผ่นมากขึ้นนะคะเป็นความมั่นคงมากขึ้นก็ได้แนวโน้มนะ โอเค เรามาดูเอ่อข้อความข้อความข้อความ เอาข้อความจากคนใหม่ก่อน คนใหม่มีอะไรอยากบอกธาตุไฟค่ะ ไพ่พอมันบางแล้วมันสับยากมากทุกคนมันเหมือนบางครั้งสับลม <laughs> สับอากาศ <laughs> คนใหม่อยากจะบอกอะไรธาตุไฟคะคนใหม่ ขอให้เราได้เป็นคู่กันนะนั่นไงอยากได้คุณละสิคนใหม่ถ้าเธอชอบก็บอกมาสิธาตุไฟเคยสารภาพรักกับเขายัง ถ้าชอบเขารอให้คุณไปบอกเขานะเพื่อนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่าคนคนนี้มีความเป็นเพื่อนกับคุณปะหรือเคยคุยกันว่าเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยคู่บุญคู่บารมีแต่เขาก็รู้สึกได้ว่าพวกคุณอะมีความเป็นคู่กันอยู่นะเพราะว่าเขาแอบอธิษฐานขอให้ได้เป็นคู่กันนะ ขอโทษที่ทำไม่ดีนะเขารู้ตัวว่าทำอะไรไม่ดีกับคุณนะคะคนใหม่นะ อยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้าอ่ะแสดงว่ามีความ friend zone กับคนใหม่อยู่ อืมนะ ธาตุไฟมีอะไรอยากบอกคนใหม่ค่ะ เอ้ยมันสับยากจริงๆทุกคน ธาตุไฟ ธาตุไฟมีอะไรอยากบอกคนใหม่ อ่ะใจตรงกันอีกอยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้านั่นไงคุณก็ชอบเขาเหมือนกันเอาขอให้เราได้เป็นคู่กันนะตรงกันใจตรงกันน่ะคนใหม่กับชาวธาตุไฟอ่ะนั่น soulmate เนื้อคู่อีกเอ้าชาวธาตุไฟก็มองว่าคนใหม่เป็นเนื้อคู่ สิ้นสุดทางเพื่อนคุณไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนกับคนใหม่นี่ เอาเราจบกันแค่นี้เถอะ ถ้าเป็นไม่ได้มากกว่าเพื่อน ชาวธาตุไฟอาจจะไม่ได้อยากไปต่อกับเขา รักแท้ที่รอคอยบุพเพสันนิวาสแสดงว่าคนคนใหม่ก็มีทำให้ชาวธาตุไฟมีใจให้แต่ว่า ถ้ามันเป็นแค่เพื่อนกันคุณก็ไม่ได้อยากไปต่อกับคนใหม่ก็ได้นะ เพราะว่าใจตรงกันคืออยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้าทั้งคู่เลย แล้วก็ขอให้ได้เป็นคู่กันอีกต่างหากนะคะ เออเอามาดูคนเก่าบ้างสินะคะ คนเก่ามีอะไรอยากบอกธาตุไฟค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ คนเก่าจะบอกอะไรคุณ I wish I could take back my words นะคะ เขาบอกว่าเขาอยากจะเอาคำพูดบางอย่างกลับคืนมาค่ะ ไม่รู้คำพูดอะไร Finding out the truth crushed me การตามหาความจริงทำให้เขาอึดอัด คุณไปคาดคั้นความจริงจากเขา หรือเขาตามหาความจริงจากคุณไม่รู้นะ แต่เขารู้สึกถูกบีบเค้นอึดอัดคับข้องใจนะคะ I knew exactly what I was doing เขารู้ดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ค่ะ I love you จบคลิปแค่นี้ดีไหม <laughs> คนเก่าบอกว่า I love you ฉันรักคุณ I bury myself in work to forget you เขาไปหมกมุ่นเรื่องงานเพื่อลืมคุณนะ ชาวธาตุไฟนะ It's time for me to heal now คนเก่าบอกว่าถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วล่ะ เพิ่มอีกสักหน่อยชิ I left you before you could leave me เขากลัวว่าคุณจะทิ้งเขาเขาเลยทิ้งคุณก่อนค่ะ คนเก่านะ I hide behind material things นะคะ เขาซ่อนอยู่เบื้องหลังวัตถุต่างๆ อ่ะ เช่นเอาเรื่องงานมาบังหน้า เอาเรื่องวัตถุการเงินการทองมาบังหน้าหรือเปล่านะคะ I wish I could share my good news with you เขาหวังว่าเขาจะได้แชร์ข่าวดีอะไรบางอย่างกับคุณ อ่า ข่าวดีอะไรไม่รู้นะ I look for you everywhere นะคะ เขาตามหาคุณมองหาคุณทุกๆที่เลย You came closer than anyone นะคะ คุณเข้าใกล้เขาได้มากที่สุดกว่าทุกๆคนนะคะ อ่ะ ดูข้อความชาวธาตุไฟถึงคนเก่าบ้างนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟคุณมีข้อความอะไรอยากบอกคนเก่าห้าใบก็พอเนาะ ข้อความจากธาตุไฟถึงคนเก่า I knew exactly what I was doing คุณก็รู้เหมือนกันว่าฉันทำอะไรอยู่อ่ะต่างคนต่างก็รู้ว่าตัวเองทำอะไรนะจ๊ะ กับคนเก่านะคะ I am grateful for the spiritual uh, <laughs> for the spiritual lesson นะคะทำไมคำศัพท์คำนี้ออมพูดยากอะ spiritual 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 นะคะ I am grateful for the for the spiritual lesson เขาขอบคุณนะคะสำหรับบทเรียนทางจิตวิญญาณนะคะ ชาวธาตุไฟอยากจะบอกเขาคนเก่าอะว่า คุณนะได้บทเรียนทางจิตวิญญาณจากคนเก่า I couldn't let you get close to me คุณไม่สามารถให้คนเก่าเข้าใกล้คุณได้มากไปกว่านี้ I know I messed up everything ฉันรู้ว่าฉันทำให้ทุกสิ่งยุ่งเหยิงวุ่นวายวุ่นวายยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะคะ I look for you everywhere ต่างคนต่างก็มองหากันและกันค่ะ กับคนเก่านะคะ คุณก็มองหาเขาเหมือนกัน The timing just just wasn't right for us นะคะ เวลามันไม่ลงตัวเลยนะคะสำหรับพวกคุณอะคุณกับคนเก่าอะนะ อาจจะผิดที่ผิดเวลาก็ได้นะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มาถึงได้เรียกว่าคนเก่าไงใช่ไหมอืมนะคะ ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่าปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ออมด้วย ใครอยากสนับสนุนช่องนี้นะคะ ใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่สามารถโอนโอนมาโดยตรงได้เลย จะแปะสลิปหรือไม่แปะแล้วแต่เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์สายมูยังมีให้บูชา ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ แถมสีผึ้งปัทมังหน้าทอง ดูใต้คลิปนี้อีกเช่นเดียวกัน ลาชาวธาตุไฟไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย